พี่ไพ่มีอะไรอยากบอกกันนะคงไม่ได้ทำคลิปเปิดไพ่ในช่องนี้นานเลย ฮาซาลาซาลามานานาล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 าบาลาอันตรุโย ฮัตปาลาเซเซเซนาตินาตานาโต ยุ่งกับตัวเองมากเลยนะช่วงเนี้ย เก่งจัง ฮับพายาโซโซโซนาเตนาตานาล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 า ยุ่งกับตัวเองเพราะกำลังเยียวยาตนเองอยู่ กำลังจะยกระดับผ่านปมผ่านเรื่องต่างๆที่ติด และ ascension ขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลับมาทำงานกับตนเอง เรียนรู้เรื่องตนเองค่ะ อยู่กับความสุขของตนเอง ฝึกเติมตนเองให้เต็มอะไรขัดแย้งปมใดอะไรเป็นยังไง ยอมรับหมด เพราะมันจะถูกขุดถูกปะทุขึ้นมาใช่ไหมล่ะ อยู่ในภาวะสงบนิ่ง จำยอมยอมรับ แต่มันทำให้อะไร เกิดการตื่นรู้ และตอนนี้กลับกลายเป็นเข้าใจทุกสิ่ง นี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความรักแล้วก็พร้อมแล้วนะ กับการที่จะมีความรัก ฟังแล้วไปปรับใช้ให้ตรงกับตนเองนะจ๊ะ อุ้ย อย่าลืมตามโค้ชนะ ช่องนี้ Varrynn Tarot แล้วก็โค้ชลูกปัดวรินพัฒน์อีกหนึ่งช่องเนาะ Twin Flame ภาษาอังกฤษ วักที่รักหัวใจสีเขียว ไม่ค่อยได้ทำเลยช่องนั้นนะคะ แต่ยังก็ฝากตามไว้ก่อนก็แล้วกันเนาะ สถานการณ์ใดจะเกิดขึ้นอีกบ้างต่อไปนี้ จะเกิดการตัดสินใจเลือก และสิ่งที่มันเคยทำให้เจ็บหรือ trigger นี่สามดาบดูดีแต่ไม่ต้องกลัวเลยนะ เพราะรักตนเองมากไง เก้าไม้นะ แล้วมันก็จะชัดเจนมากขึ้นจากตอนแรกเลือกไม่ได้ ต้องตัดสินใจเลือกโค้ชพูดปุ๊บหนึ่งดาบออกมาเลยค่ะ แล้วมันจบแล้วนะไอ้ความเจ็บแบบจุกๆอ่ะ เพราะมันกลายเป็นว่าเป็นข่าวดี กับสิ่งที่ทำมากับสิ่งที่สร้างไว้แข็งแกร่ง จริงๆ ว้าว The World มาพร้อม Queen of Swords ค่ะ จบเริ่มต้นใหม่จริงๆอ่ะ มหัศจรรย์มาก อ่ะ มาจ้ะ 3 ใบไหม ฮึบ อีก1ใบ และท้ายสำรับค่ะ ท่านจะเลือกได้ กล้าลุยกล้าไปต่อเลย อะไรที่รู้สึกจงชัดเจนกับตนเองอย่าได้กลัวอะไรค่ะ สิ่งใดมันจะเกิด มันต้องเกิด มันเกิดขึ้นอย่างมีเหตุผลเสมอ จะมา3แต่ก็มา4ก็ไม่เป็นไรค่ะ The Temperance และ Nine of Pentacles จะได้เจอศักยภาพเลิศเลิศของตนเอง และสิ่งที่รอคอยเฝ้ารอคอย คิดไม่ตก สี่ถ้วย จะเป็นอย่างไรได้คำตอบไหม ใบสุดท้ายของสำรับค่ะ Five Pentacles ได้หรือไม่ได้ไม่รู้ แต่ตอนนี้พลังงานของท่านคืออยากไปต่อ แต่มันได้ มันจะรู้ว่าอะไรเราควรปล่อยอะไรควรรักษาไว้ ฉันจะไปต่อทางไหนดี เฮ้ยมันมีหลายทางนี่ ที่ปลายทางมันก็เป็นแบบที่เราต้องการ มันไม่อาจจะต้องเป็นวิธีการนี้ก็ได้ เราจะได้รู้ค่ะ เร็วด้วย ขออีกหนึ่งใบว่าจะจบแล้วนะ แบบจับขึ้นมาเลยค่ะ สรุปทั้งหมดเนี่ย ที่โค้ชลูกปัดวรินพัทธ์ guideline มา ถ่ายทอดมาเป็นไงปึ๊บ Page of Wands เลือกใหม่เริ่มต้นใหม่ มีความสุขแบบเด็กๆได้เลยและทุกอย่างจะลงตัวงดงามค่ะ ไม่ต้องเชื่อใครมากกว่าภายในของเรา ดังนั้นมีเวลาให้กับตนเองเยอะๆ อยู่กับตนเองมากๆ ความวุ่นวายภายนอกไม่ได้ก่อให้เกิด ปัญญาหรือการตกผลึก ทางความคิดหรือการตื่นรู้อะไรเลย ยกเว้นกลับมาหาตนเองค่ะ และความสงบสุขในใจเนี่ยแหละ จะช่วยชี้นำเราเอง